สุขเสมอมัน เสมอมันคือเก่า ทั้งผู้สาวและผู้เฒ่า เด็กน้อยก็ซ่างต่างครับ มอบเพลงนี้ให้เพื่อนๆ ที่กำลังมีความรักครับ สุดท้ายคืออ้ายเจ็บครับ ถูกใจขอดาวคนละดวงนะครับเด้อ หากคำว่าฮักของเฮาเขียนด้วยกระดาษ ถ้าน้องทำขาด อ้ายคงบ่เจ็บปานใด แต่คำว่าฮักที่น้องเขียนบนใจอ้าย แล้วให้ทุกอย่างเขาไป ใจอ้ายเลยเจ็บอีหลี ก้มหน้าหม่นหงิน มองบนความแพ้พ่าย เขี่ยหาเข็มเย็บหัวใจ เผื่อมีใครทำหล่นตรงนี้ แกล้งเดินตากฝน อำพรางน้ำตาที่มี เป็นหยังคนหน้าตาดี อย่างน้องนี้เป็นคนใจร้าย โอ้ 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 โอ้ย ใจอ้ายสิขาด เจ็บคักขนาด จนบ่อยากพ้อหน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็น ก็ถูกเกณฑ์เข้าคงช้ำใจ ตัดผมล้างสวยยามพ่าย แต่ใจก็ไหลคือเก่า อ้ายบ่เคยเรียนวิชาคำว่ากษัตริย์ ก็เลยไร้ความสามารถรองรับกับคำว่าเหงา บ่เป็นอันกินอันนอน นอนใจคิดนำแต่เจ้า แค่ลมผ่านคำคิดฮอดเบาๆ พัดโดนหัวใจก็เจ็บพอแล้ว ว่าซั่น เอาด้วยครับ บ่าววีครับ ฝากครับ ถูกใจให้ขอดาวหน่อยนะครับ ว่าซั่น